สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้พาคุณผู้ชมมาที่สวนนะครับ มาลงปลูก หม่อนมัลเบอรี่กันนะครับ วันนี้ท่านผู้ชมทุกท่านอยู่กับ แจ๊คบ้านไร่ไชยคํานะครับ วันนี้เราถึงคิว หม่อนที่ต้องลงแปลงแล้วนะครับ พาคุณผู้ชมทุกท่านมาชม วิธีการปลูกหม่อนมัลเบอรี่นะครับ ของแปลงใหม่ๆนี้นะครับ แปลงเพิ่งทำเสร็จนะครับ ได้ไม่นานแล้วก็ ตอนนี้ถึงคิวของหม่อนมัลเบอรี่ที่เราตั้งใจที่จะปลูกอยู่แล้วนะฮะ มาดูว่าวันนี้เราปลูกหม่อนมัลเบอรี่สายพันธุ์อะไรบ้างนะครับ วันนี้แจ๊คบ้านไร่ไชยคําจะพาคุณผู้ชมมาปลูกหม่อนช่วงบ่ายๆใกล้ค่ำนะครับวันนี้นะครับ เหนื่อยทั้งวัน <laughs> นะครับเนื่องจากว่า ขุดดินหน้านี้ก็คือขุดหลุมนะขุดหลุมปลูกหม่อนนะครับแล้วก็เป็นดินที่ช่วงหน้าแล้งเนาะ ช่วงนี้คือแห้งเลยแล้วก็ ขุดยากด้วยนะครับขุดยากดินแข็งนะครับ มีดินทุกประเภทเลยนะครับดินที่จะจากการขุดสระน้ำนะครับแล้วก็เราทำ รองพื้นด้วยปุ๋ยคอกนะครับ ลงไปไม่ลึกเนื่องจากว่าดินแข็งมากนะครับเหนื่อยนะฮะเหนื่อยมากเลย <laughs> ในช่วงบ่ายใกล้ค่ำเดี๋ยวเรามาปลูกกันนะครับ มาดูตัวแรกแถวแรก วันนี้ขุดได้สี่แถวนะครับ4แถวแถวก็ไม่ยาวเท่าไหร่ก็คือ ประมาณ10กว่าต้นนะครับเนื่องจากว่าพื้นที่จำกัดเนาะ ก็เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมเดินชมเดินเที่ยวแล้วกันว่า แนะนำให้คุณผู้ชมทุกท่านได้รู้จักว่าหม่อนสายพันธุ์อะไรบ้างที่เราปลูกนะครับ อันนี้เป็น หม่อนสายพันธุ์ ไต้หวันสตรอเบอรี่นะครับไต้หวันสตรอเบอรี่ก็คือท่านใดที่ชอบ สตรอเบอรี่เนาะ ชอบกินสตรอเบอรี่นะครับก็หม่อนสายพันธุ์นี้ก็จะเป็นหม่อนต่างประเทศหรือหม่อนนอกนะครับ โดยเขาจะ รสชาติของหม่อนสายพันธุ์นี้ก็คือรสชาติเหมือนกับ สตรอเบอรี่นะครับบ้านเราเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับลูกยาวประมาณ10กว่าเซนประมาณนี้ฮะ10กว่าเซน10เซน12เซนอะไรประมาณนี้มีครับ อันนี้ได้จาก การ ติดตานะครับติดตาหม่อนนะครับ ใช้ตาหม่อนตาเดียวนะครับตาหม่อนตาเดียวลักษณะแบบนี้ครับ แต่ว่ากิ่งใหญ่กว่านี้เนาะ ตาหม่อนตาเดียวแบบนี้ มาเสียบ มาติดตาที่กิ่งนี้นะครับด้านบนอาจจะตายนะครับแต่ว่าด้านล่างคือเขาไม่ตายเขาเชื่อมกันดีแล้วนะครับแผลเชื่อมกันดีแล้วนะครับ นี่นะครับก็คือติดตาหม่อนนะครับ อันนี้เป็นต้นตอเป็นหม่อนพันธุ์ไทยแท้นะครับของบ้านเรานะครับเป็นส่วนมากที่ผมใช้คือใช้เป็นต้นตอของ หม่อนตัวผู้นะครับหม่อนตัวผู้นะครับอันนี้คือหม่อนตัวผู้เนาะ แล้วก็ หม่อนต่างประเทศหม่อนนอกเนี่ยไม่สามารถที่จะปักชำได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วมีวิธีเดียวคือเสียบยอด เสียบข้างติดตานะครับประมาณนี้นะครับ อันนี้ได้จากการติดตาหนึ่งตาตอนนี้ตาคือพร้อมที่จะออกยอดใหม่แล้วนะครับเดี๋ยวเราลองปลูกไปสักระยะหนึ่ง ลองปลูกไปสักระยะหนึ่งปลูกวันนี้ไปสักระยะหนึ่งเสร็จแล้วก็ถ้ายอดเขาสุดนะฮะ ยอดเขาสุดแล้วไม่เดินแล้วเดี๋ยว ตาลักษณะตาเหล่านี้ก็คือจะบวมเป่งขึ้นและจะเก็บสารอาหารเพิ่มมากขึ้นเดี๋ยวเราก็จะทดกิ่งเพื่อที่จะ สร้างทรงพุ่มนะครับผมโอเคนะเดี๋ยววันนี้เราจะปลูกกันนะครับ หลุมแล้วก็เตรียมไว้แล้ววันนี้นะครับประมาณ4แถวนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเดินดูไปเรื่อยๆว่า มีสายพันธุ์อะไรบ้างนะครับ แถวแรกนี่ก็เป็น ไต้หวันสตรอเบอรี่นะครับ เป็นไต้หวันสตรอเบอรี่ อันนี้ต้นนี้ยอดสุดแล้วนะครับยอดสุดยอดที่พร้อมที่จะออกยอดใหม่แล้วนะกิ่งก็คือใบเขาแก่แล้วนะฮะ กำดูก็จะรู้ว่าเสียงดังกรอบเลยแกรบนะฮะ ยอดสุดแล้วคือลักษณะยอดสุดคือแบบนี้นะครับ ยอดสุดของหม่อนนะครับยอดสุดแล้วแบบนี้ครับ นี่เลยนะครับเหมือนหน้ากล้องนะครับตรงนี้นะครับ ยอดสุดแล้วครับ ยอดสุดแล้วยอดไม่เดินไปแล้วทีนี้เขาจะแตกตาใหม่นะครับแตกยอดใหม่พรึบแล้วก็ตัด ตรงนี้ทิ้งไปเสร็จแล้วเราก็จะเลี้ยงเป็นทรงพุ่มนะครับเราคาดเอาว่าจะใช้ เลี้ยงกีตานะครับเดี๋ยววันนี้เราจะปลูกกันนะครับ ดีใจมากเลย <laughs> ร้อนก็ร้อน <laughs> ร้อนก็ร้อนแต่ว่าภูมิใจดีใจที่ได้ปลูกหม่อนนะครับ ทำในสิ่งที่ตัวเองรักนะครับอันนี้ต้นนี้ก็คือมีพริกอยู่ด้วยไม่เป็นไรเดี๋ยวถอนออกนะครับ นี่ครับ มีต้นพริกเฉาๆอยู่ด้วยต้นหนึ่ง เนาะเดี๋ยวเสร็จปลูกเสร็จแล้วเดี๋ยววันนี้เราให้น้ำกันนะฮะ อันนี้ไต้หวันสตรอเบอรี่นะเดี๋ยวไปดูแถวที่2นะครับแถวที่2เดี๋ยวเราย้อนกลับไปดูแถวที่2เนาะ กลับไปดูแถวที่2แถวที่2นี่เป็นสายพันธุ์ อ๋อไต้หวันสตรอเบอรี่เช่นกันนะครับสายพันธุ์ไต้หวันสตรอเบอรี่เราก็คือจะรองพื้นก้นหลุมด้วยลักษณะแบบนี้นะครับ รองพื้นก้นหลุมแบบนี้เสร็จแล้วก็คลุกดินนะครับ เดี๋ยวก็ลงปลูกได้เลยนะฮะ ต้นต่อใหญ่ๆแต่กิ่งเล็กๆแทงออกมาจากตาเดียวนะครับ จากการติดตานะครับเสร็จแล้วก็ยอด มี ดูตากิ่งนะครับดูตาที่จะออกกิ่งใหม่ครับ เดี๋ยวนับเลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวสักลงไปสักระยะหนึ่งเดี๋ยวเราก็ตัดใบทิ้งเสร็จแล้วก็ให้เขาแตก กิ่งใหม่บำรุงด้วยปุ๋ยนะฮะให้น้ำให้ปุ๋ยเดี๋ยวเขาก็แตกกิ่งใหม่ขึ้นมาก็ไปส่งพุ่มสวยงามนะเดี๋ยวจะอัปเดตให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับชมกัน เรื่อยๆนะครับ มาดูอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับอีกสายพันธุ์หนึ่งก็คือ ต้นนี้ใบแฉกๆใบแหว่งๆใบลักษณะแบบนี้ สายพันธุ์อะไรดี ต้นนี้คือชื่อว่าRed King นะ Red King Red King ก็คือเวลาลูกสุกเขา จะสีแดง ชื่อภาษาไทยก็คือ ชื่อภาษาไทยก็คือ ฮิมาลายันแดงนะครับพอลูกสุกก็จะเป็นสีแดง ต้นนี้ก็จะมีลูกให้เห็นด้วยนะครับพอดีเขา อันนี้เป็นลูกหลงนะครับเขามียอดมาเสร็จแล้วก็มีลูกตามมาด้วยนะครับ กิ่งนี้มี3ลูกยังอ่อนๆอยู่นะครับ แล้วก็กิ่งนี้เหลือลูกเดียวนะร่วงหมดแล้วนะ เนี่ยครับเวลาสุกเขาจะลักษณะแดงๆแบบนี้ฮะแดงๆยาวๆนะครับ ต้นนี้ก็เดี๋ยวไม่เป็นไรเราก็ไม่เด็ดทิ้งนะครับอันนี้ก็สามารถกินได้แล้วสุกแล้วนะครับ <laughs> นะแต่ยังไม่อร่อยเพราะว่าเรายังไม่ได้ปลูกเลยนะครับรสชาติก็อาจจะยังไม่ดีนะฮะ อันนี้เวลาสุกเขาจะเป็นสีแดงจำไว้นะครับอันนี้คือใบลักษณะแบบนี้ใบแฉกๆแบบนี้แบ่งๆแบบนี้เขาเรียกว่าฮิมาลายันแดงนะครับผมครับ ฮิมาลายันแดงเนาะแถวนี้ทั้งหมดเลยนะครับเป็นฮิมาลายันแดงนะเราแบ่งโซนเนาะ เราแบ่งแถวว่าแถวนี้ปลูกสายพันธุ์อะไรจะได้ไม่ปนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราเดินเก็บเดี๋ยวเวลาเรา เดินเก็บแล้วก็จะได้ไม่งงกันนะแถวถัดมาครับแถวถัดมาแถวสุดท้ายเนาะวันนี้เรามี4แถวครับผมที่ต้องปลูกกันครับ แถวถัดมาก็คือเป็นสายพันธุ์ อะไรเอ่ยสายพันธุ์กิ่งแก่มากเลยชอบมากเลยฮะพร้อมที่จะแตกตาเลยเห็นไหมฮะ พร้อมที่จะแตกตาแต่ยอดใหม่แล้วนะครับเดี๋ยวลงไปแล้วได้ปุ๋ยได้น้ำเดี๋ยวก็ แตกยอดใหม่สวยงามนะครับเดี๋ยวโตไวนะครับ ลักษณะใบแบบนี้ มีลักษณะใบเว้านะครับเว้าหมายถึงว่าคือลงมาแล้วมีหยักนิดนึงอะไรเงี้ย เมื่อสักครู่นี้มีหยักสองหยักนะครับ ใบลักษณะเขาลงมาเสร็จแล้วก็จะมีหยักหนึ่งหยัก ลงมาเสร็จแล้วก็ เมื่อสักครู่นี้เป็น Red King เนาะ Red King ก็คือเป็นสองหยัก สองข้างแต่ว่าคืออันเนี้ย ต้นนี้ก็จะเป็นหยักเดียว บุ๋มเข้าไปแล้วก็ออกมานะครับ อันนี้เขาเรียกว่า สายพันธุ์ White King White King ก็คือเวลาลูกสุกลูกเขาสุกนะครับเขาจะเป็น สีขาวนะครับฉายาของเขาก็คือ หวานปานน้ำผึ้งนะครับหวานปานน้ำผึ้งนะครับ เรียกว่าฮิมาลายันขาวนะครับชื่อเป็นภาษาไทยนะครับ ชื่อเป็นภาษาอังกฤษก็คือ White King นะฮะเวลาสุกเขาจะเป็นลูกสีขาวนะครับ ลูกสุกก็จะเป็นสีขาวนะครับอันนี้คือ White King นะครับทั้งแถวเลยนะครับ ทั้งยาวหมดเลยนะครับเดี๋ยวพอหม่อนเราโตแล้วเราก็จะคือจะโน้มกิ่งเนาะจะโน้มกิ่งเป็นลักษณะไหนเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชม ตอนที่ถึงเวลาโน้มกิ่ง ทำผลเราจะพาท่านผู้ชมมาชมในทำคลิปให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับชมกันเรื่อยๆนะครับฝากคุณผู้ชมติดตามรับชมแล้วก็ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ กดไลค์กดแชร์นะฮะเวลาที่ทำคลิปใหม่ๆออกมาเดี๋ยวจะท่านผู้ชมทุกท่านก็จะได้รับชมกันด้วยนะครับ อันนี้เป็นจะทำเป็นแปลงหม่อนทั้งหมดเลยครับก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์นะฮะอันนี้คือวันนี้ที่นำเสนอให้ท่านผู้ชมรับชมก็คือมีอยู่3สายพันธุ์นะครับต่อไปนะครับด้านซ้ายมือก็จะเป็นฮิมาลายันขาวหรือ White King นะครับตรงกลางก็จะเป็น ฮิมาลายันแดงหรือ Red King นะครับ ส่วนสองแถวด้านหน้าก็จะเป็น อะไรนะไต้หวันสตรอเบอรี่นะครับไต้หวันสตรอเบอรี่แล้วถัดไปนู่นก็จะเป็นก็จะปลูกไปเรื่อยครับเดี๋ยวจะเป็นสายพันธุ์อะไรนั้นเดี๋ยวค่อยติดตามตอนต่อไปนะครับ ว่าจะเป็นสายพันธุ์อะไรนะฮะถ้าเพราะว่าแปลงเรา <laughs> เหลืออยู่นะครับ แปลงเราด้านหน้าเรื่องเหลืออยู่ให้เพิ่มแถวได้อยู่อะไรประมาณนี้นะครับ ก่อนที่จะถึงท้องร่องด้านหน้านู้นนะครับด้านหน้านู่นจะเป็นท้องร่องร่องน้ำเสร็จแล้วก็จะมีฝรั่งกิมจูด้วยนะครับวันนี้เราพูดถึงเรื่องหม่อนมัลเบอรี่เนาะก็คือวันนี้เดี๋ยวเอาหม่อนมัลเบอรี่นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตลงปลูกก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวจะค่ำก่อนนะครับโอเค ขอบพระคุณ คุณผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามรับชม คลิปวิดีโอของแจ๊คบ้านไร่ไชยคำนะครับ ทางช่อง YouTube นะครับ แล้วก็ทาง Facebook ด้วยนะครับแจ๊คบ้านไร่ไชยคำนะฝากกดติดตามกด Subscribe แล้วก็ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ นี่ฮะ อันนี้ Red King นะครับ Red King Red King เขาก็จะมีต้นนี้ก็จะมีกิ่งเล็กๆนะครับที่มาเสียบยอดไว้ แล้วก็มีลูกให้เห็นด้วย2ลูกนะครับ เหลือ2ลูกนะครับ ให้เห็นเดี๋ยวเราก็สามารถที่จะปลูกไปเรื่อยๆแล้วก็เก็บกินไปด้วยก็ได้นะครับ นี่ครับยอดกำลังสวยนะครับกำลังน่าปลูกโอเคนะ เดี๋ยวลงปลูกกันเลยนะครับ ผมขอบคุณมากครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ ผมครับสวัสดีครับผม